หมาก ปริญ เผยทริคเด็ดตามเมียกลับบ้านแค่โพสต์เดียวจบเลย หวานจริงอะไรจริงสำหรับคู่ข้าวใหม่ปลามันหมาก ปริญ สุภารัตน์และคิมเบอร์ลี่ หลังจากจูงมือเข้าพิธีวิวาห์ที่อิตาลีไปเมื่อวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมา ทั้งคู่ก็ขยันปล่อยภาพหวานปนอบอุ่นอบอวลไปด้วยความรักความสุขและช็อตซึ้งๆมาให้แฟนๆได้ติดตาม ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวอยู่เรื่อยๆ และพอหลังจากบินกลับมาไทยทั้งคู่ก็ต่างเดินหน้าทำงานทำหน้าที่ของตัวเองกันต่อ ก่อนจะกลับบ้านมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน และล่าสุดวันนี้หมาก ปริญก็ได้ปาความหวานที่ดีต่อใจแฟนคลับหนึ่งแมตช์ด้วยการโพสต์ภาพผลไม้ที่คุณภรรยาชื่นชอบอย่างทุเรียน แพ็คใหญ่ๆลง IG Story พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า กลับบ้านค่ะ และแท็กตรงถึงภรรยาคนสวยขณะที่ทางคิมเบอร์ลี่ หลังจากที่ได้เห็นสตอรี่และสิ่งที่คุณสามีเตรียมไว้ให้ สาวเจ้าก็ได้รีโพสต์ดังกล่าวพร้อมกับตอบแคปชั่นว่า กลับแล้วจ้าจ้า และแปะอีโมจิน้ำลายไหลเอ็นดู